Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาแนะนำ การ stake เหรียญในเกม Splinterlands นะครับผม Splinterlands นี้เราก็จะมา stake เหรียญ SPS นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่า เหรียญ SPS นั้นราคาตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะผม เราไปดูกันที่ เว็บ CoinMarketCap นะผม ในเหรียญ SPS ตอนนี้นะผมก็ ราคาเนี่ยสิบบาทจุดหกสิบสี่สตางค์นะผม ตอนนี้ผมก็ จัดไป สามร้อย SPS นะผม สามร้อย SPS ก็ตกประมาณ สามพัน กว่าบาทที่ผมลงไปเพราะว่า ผมได้ถอนจาก เกม PlantVsUndead นะผมเกมรดน้ำผักอะไรเนี่ยต้นไม้เนี่ยเราก็เอามาแปลงลงนะผมเดี๋ยวเราไปดู ตรงเหรียญนะผมที่ผมได้ทำการ stake ไว้แล้วแล้วการ stake เหรียญก็ผมจะไปที่ตรงหัวข้อนะครับผมตรงรูป เพชรสีทองทองสีเหลืองๆเนี่ย อ่ามันจะมาหน้านี้นะผม ในขั้นตอน ที่เราจะฝากเงินนะผมเราต้องคลิกตรงนี้เสร็จเราจะมาหน้านี้นะครับ เราก็ไปตรงที่คำว่า get SPS นะผม เราก็ไป swap เหรียญที่ Pancake เหมือนเดิมนะผมเช่นเคย เราก็เข้าไปที่ Pancake สมมติเรามีเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ หรือ บี ยู เอส ดี นะครับผม บี ยู เอส ดี เราก็กด Max เดี๋ยวรอรอเหรียญอัปโหลดนิดนึงครับผม รอสักครู่ อ้าวเหรียญ บี ยู เอส ดี ไปหายไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน รู้สึกจะเข้าผิดกระเป๋าครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับเปลี่ยนกระเป๋าแป๊บอ่าเปลี่ยนกลับมาแล้วผมกระเป๋าของผมตอนนี้ผมมีอยู่เหลืออยู่สี่สิบสาม บี ยู เอส ดี นะผม ผมว่ากด Max ไปเนี่ยเราก็จะได้มา หนึ่งร้อยสามสิบสาม บี ยู เอส ดี เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบสาม SPS นะครับผม เราก็กด Swap แล้วกดยืนยันจ่ายค่าแก๊สเสร็จปุ๊บ เงินเราก็จะมาอยู่ใน Metamask ถูกต้องไหมครับ จะเป็น SPS ตรงนี้นะผม แต่ขั้นตอนนี้เราอย่าลืมไปเพิ่ม SPS ที่ Metamask ก่อนนะผมเราก็ไปที่ หัวข้อนี้เลยนะผมนี่ add to Metamask แล้วก็คลิกไปเสร็จ มันจะขึ้นมาทีนี้ของผมมีแล้ว มีเหรียญไปแล้วไง ถ้าเพื่อนๆยังมีก็กดเพิ่มโทเค็นไป อ่า หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราเพิ่มหรือ swap เหรียญเรียบร้อยแล้ว เหรียญ SPS ไปเข้าที่ Metamask เรียบร้อยแล้วนะผม จากตรงศูนย์เนี้ยก็จะเป็น ร้อยสามสิบสาม ใช่ไหมครับ เราก็กลับไปที่หน้าเกม หลังจากนั้นนะผมเราก็ transfer นะผม กดตรงคำว่า transfer นะทุกคน ตัวสีฟ้าตรงนี้ กด transfer เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ยอดของเราไป ร้อยสามสิบสาม สมมุติหน้านี้ผมทำให้ดู เสร็จปุ๊บเราก็เลือกตรง Binance Smart Chain ขั้นตอนนี้เขาจะถามว่า transfer in หรือ transfer out นะผม เราก็ไปตรงนี่ สีเขียวอ่อน transfer in นะผม เราก็กดไป กดเสร็จไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราจ่ายค่าแก๊สโน่นนี่นั่น เราก็ดำเนินการไป เดี๋ยวผม swap ให้ดูอีกสักเหรียญแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับผม อ่า ผมจะ swap สักเหรียญหนึ่ง อ่า กด confirm ไป เสียค่าแก๊สนะครับผม เสร็จปุ๊บ อ่า ทีนี้เรารอนะผม รอเงินเข้าใน Metamask อ่า นี่ confirm แล้วนะครับ เราก็มาดู หนึ่ง SPS อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราไปที่หน้าเกมของเรา ตรงนี้ผมจะมีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะผม ตรงมุมขวาผมนะ ข้างชื่อผม แล้วตรงนี้ผมก็มีอยู่ สามร้อยหนึ่ง ทีนี้ผมจะฝากจาก Metamask นะผม ที่ผมทำการฝากไป หนึ่ง SPS เมื่อสักครู่นะครับผม ไปที่คำว่า transfer นะครับผม ผมก็กด หนึ่ง เลือก Binance Smart Chain นะครับ กด transfer in เสร็จทีนี้มันจะให้จ่ายค่าแก๊ส เราก็เสียอยู่เท่าไหร่เนี่ย กดยืนยัน แล้วกดตกลงตรงนี้ผมขอจะถามเรา อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เดี๋ยวเช็คเลขกระเป๋าแล้วกัน กดตกลงไป หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะผม เดี๋ยวเงินมันก็จะขึ้นมาทางมุมขวาของเรานะผม หลังจากนั้นเราเอาไป stake นะมา confirm แล้ว ระบบทำการ confirm เรียบร้อยแล้ว อ่า confirm แล้วผม เราเสียค่าแก๊สไปประมาณ เท่าไหร่วะ ขอดูหน่อย หลังจากที่เสียค่าแก๊สนะครับผม เราก็รอสักครู่นะครับ ค่าแก๊สที่เรา เสียไปประมาณบาทเดียวเองนะผมทุกคน เรา refresh หน้านิดนึง รอสักครู่นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะผม ระหว่าง ระบบประมวลผลนะผม อ่า ทีนี้ขึ้นมาแล้วนะ you have reserved อะไรเนี่ยหนึ่ง SPS from เอส แอล ขีด บี เอส บี นะผม ก็มาแล้วหนึ่ง อ่า หลังจากนั้นนะผม พอเงินเข้ามาเสร็จ เราจะทำการ stake นะผม แต่เนี้ยผมทำการ stake มาแล้ว สามร้อยหนึ่งเหรียญ เรากด stake ไปนะผม ตรงสีส้มๆนะทุกคน กด stake เสร็จปุ๊บ นี่ เรามี หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม เวท เราจะ stake ไป แค่หนึ่งพอ หลังจากกด stake เนี่ย คือเขาจะแจ้งมาว่า ภายในระยะ สี่ สัปดาห์เนี่ย เราห้ามถอนนะทุกคนเนี่ย โปรดทราบว่าเมื่อ วางเดิมพันแล้ว โทเค็นจะไม่สามารถโอนหรือขายได้จนกว่าจะยกเลิกการเดิมพัน กระบวนการ unstake ของคุณคือว่ายกเลิกเนี่ยใช้เวลา สี่ สัปดาห์ โดย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโทเค็นที่ยังไม่ได้เดิมพัน จะพร้อมใช้งานหลังจากแต่ละสัปดาห์ มันน่าจะประมาณ เหมือนเรา stake มาแล้ว สี่ อาทิตย์ เราถึงจะ กด unstake ได้หรือเปล่านะ ถ้าเรา unstake ก่อน สี่ สัปดาห์หรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ย เราจะเสีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน หรือเหรียญเราน่าจะประมาณนั้นนะทุกคน ก็ลองตัดสินใจดูก่อนนะครับผม ว่าเพื่อนๆจะเอาเหรียญมาถือไว้เฉยหรือว่า จะเอามา stake กินดอก สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ ผมก็กด นี่ไป stake ไปนะผม แปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน เป็นภาษาไทยแล้วเดิมพันมันเหมือนการพนันเลย กด stake ไว้นะผม หลังจากนั้นก็ถาม yes no โอเค โอเค ตกลง กดไปครับผม นี่ ทีนี้ตุ๊ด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  ยอดขึ้นมาแล้วผม นี่สามร้อยสองนะผม แล้วเมื่อสักครู่ อ๋อ นี่คือยอดเงินตรงนี้เนาะ ตรง ready to claim เนี่ย คือว่ามันจะขึ้นตลอดเลยนะตะกี้มันขึ้นมาอยู่ แต่เราไม่ทันได้กดเคลม เราฝากเหรียญใหม่เพิ่มไป เราลืมไม่เป็นไร แต่ยอดมันก็ตัดไปอยู่ทางขวาให้เรานะผม นี่ผมเสร็จแล้วนะผมสำหรับขั้นตอนการ stake เหรียญ SPS นะผม การที่เราไป swap เหรียญจาก PancakeSwap ผมแล้วก็มาเป็น เจ้าเหรียญ SPS เพื่อกินดอกปันผล สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี อาร์ ต่อปีนะผม อันนี้คือ ไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะผม เป็นทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ไงเพื่อนๆก็ลอง ตัดสินใจกันดูแล้วศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะไปจัดเด็กให้ต่อ สวัสดีครับ